ผมเชื่อว่าในวัยเด็กของหลายคนน่าจะเคยผิดหวังแบบผมใช่ไหมครับ นี่คือ mod Aether เป็น mod ที่จะเพิ่มมิติที่ตรงกันข้ามกับนรก หรือก็คือสวรรค์นั่นแหละครับ แล้วด้วยชื่อเสียงหรือความ fail ในวัยเด็กอะไรก็ตามครับทำให้ mod นี้ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งใน mod ที่โด่งดังที่สุดกันเลยครับ ก็ดูจากคลิปสอนทำประตูสวรรค์สิครับ 30 ล้านวิว และพอมีคนลองทำตามแล้วรู้ว่ามันทำไม่ได้ก็กลายเป็นความ fail ในวัยเด็กกันไปเนาะ แล้วในคลิปนี้ครับ ผมจะพาทุกคนกลับไปดื่มด่ำกับแดนสวรรค์ของ Minecraft กันอีกครั้งในปี 2024 และที่สำคัญผมก็ต้องเอาชนะสวรรค์ให้ได้ หรือก็คือต้องจัดการบอสทั้ง 3 ตัวของสวรรค์ ซึ่งมีทั้งหมด 3 ระดับ Bronze Silver และตัวสุดท้าย Gold ที่นี่ดูไม่เหมือนสวรรค์เท่าไหร่ครับ งั้นเดี๋ยวผมทำความดีก่อนนะทุกคน มาแล้ว <gasps> โอ้ my god นี่โชคดีมาก โอ้ยทำไมทุบ <laughs> เร็วจัง เฮ้ยทำไมปกติมันทุบเร็วแบบนี้เหรอ ใช่ไหม ใช่ มันก็ทุบเร็วแบบนี้แหละ ตื่นเต้นอะไรเราอะ แล้วเมื่อเรารวบรวม glowstone หรือคุณงามความดีพร้อมแล้ว ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะไปสู่สวรรค์ ดินแดนแห่งทวยเทพ ผมว่ามันแปลกๆ โอ้ my god มันทำได้จริง อุ้ยมีเพลงด้วย โอ้ my god เรามาที่สวรรค์แล้วทุกคน วู้ฮู้โอ้ย what มา มันใช้แมปได้ไหมอะ โอ้ยใช้ได้ ว้าว เกม อะไรอะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ควรเดินเข้าไปนะ แต่ ลองดูก็ได้มันก็แค่ Minecraft โอ้ แค่นี้เหรอ เรานึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะ แบบ แค่นี้เหรอ เอา แค่นี้ เฮ้ย เฮ้ย หยุด แป๊บนึงไอ้หนุ่มหยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน อ้าว อ้าว เฮ้ย what อ้าว เฮ้ย โอ้ my god ข้ามไปได้ไหม อย่างนี้ปะ โอ้ my god โอ้ชิชิว้าว ขุดได้ไหมอะทำไมมันเหมือนขุดไม่ได้เลยอะ หุยกระต่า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 ย หุย โอ้ยน่ารัก หลังจากเดินมั่วไปสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็ได้รู้ว่าบนสวรรค์ก็มีแร่บางอย่างนะครับที่เหมือนกับโลกของเรา เช่นอันนี้ครับแร่ซาไนท์เป็นแร่ที่มีคุณสมบัติเหมือนกับเหล็กบนโลกนั่นเอง สาเหตุที่ผมรู้ก็เพราะนี่ครับไอเทมใหม่ที่เราจะได้มาตอนเข้าสวรรค์ครั้งแรก Book of Lore เป็นหนังสือที่จะแนะนำเราเกี่ยวกับไอเทมใหม่ๆบนสวรรค์ วิธีใช้งานก็ง่ายมากครับ ลากไอเทมไปวางในหนังสือแบบนี้ นี่ครับ มันก็จะบอกเราว่าไอเทมนี้มันคืออะไร เอาไว้ทำอะไร เช่นแร่นี้ครับ
Ambrosium Shard.
นั่นแหละ ตามที่หนังสือบอกเลยครับ แร่นี้ก็เป็นเหมือนถ่านหินที่เอาไว้ทำเชื้อเพลิงนั่นเอง นั่นไง มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ มันคือ dungeon ปะ เฮ้ย มันคือ dungeon ทุกคน แต่ผมไม่รู้มันคือ dungeon อะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อน โอ้ what มาดิ มาดิ เฮ้ย น้องบนหัวเราตายไปแล้วอ่ะ โอ้ my god baby food ฮะ หลังจากเดินมาสักพักแล้วก็ไม่เจออะไรสักที ผมก็เลยสร้างบ้านมันซะเลยครับ แล้วไอ้เราก็สร้างบ้านเก่งอยู่แล้วด้วยไง เอาจริงนะ คือมันตรงตามคอนเซปต์เลยคือ เรียบหรูแต่ดูแพง เอาปักทอดให้มันหน่อยละกัน <laughs> อ่ะ นี่เรียบหรูแต่ดูแพง เรียบร้อย อ่ะ โอ้ เอ้า เอ้า หาตั้งนานมันเจออย่างเงี้ยนะ โอเค มา เราพร้อมแล้วครับ นี่ไงล่ะ โอเคไม่ยาก เอ้ยโอ้ยไม่ยากอะไรล่ะ โอ้ โอ้ผมจำ pattern มันไม่ค่อยได้ว่ะ โอเคมาทางนี้ อึ๊บ มาทางนี้ มาทางนี้ โอเคหลบ โอเคหลบ โอ้ยไม่ยากแล้ว ไม่ยากแล้วอย่างเงี้ย มา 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 ไอ้น้อง มาเลยน้อง ผมต้องใจเย็นๆ โอ้ย ผมต้องใจเย็นๆ อ๋อ ขายหน้าเขาไหมเนี่ย มาพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ มา เสียงอะไรเต็มหมดเลย โอ้ my god ขอร้องล่ะ โอ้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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เลยอ่ะ อาหารกำลังจะหมด ต้องทำไม่ได้อะรอบนี้ต้องเป็นรอบที่ทำให้ได้แล้วอะ มา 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 ตายสักทีสิ โอ้ yes Oh my god Oh my god ได้กุญแจมา bronze key โอเค ก็คือกุญแจระดับที่1ใช่ไหมไว้เปิดกล่องไป นี่ไง โอ้ lightning knife Valkyrie Lance when in man hand 7เฮ้ย ถือ เอ้า Challenger of the ได้ชิลมาด้วยครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ แต่มันอยู่มันขุดอะไรได้ไกลขึ้นเว้ย โอ้โห น้ำตาจะไหลเราชนะแล้ว โอเค เดี๋ยวยังไม่จบ ใช่ครับ เพราะเรายังเหลือบอสอีก 2 ตัวให้สู้ Silver และ Gold แต่รอบนี้ผมไม่เหมือนเดิมเลยครับ ผมพร้อมกว่าเดิม อุ้ย ชิบหายชิบหาย ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ โอ้ยปล่อยสิ ปล่อย น่ะ น่ะ โอ้โห คุณพี่ ที่ไหนเนี่ย โอ้ย จากนั้นผมก็ออกเดินทางต่อครับ เพื่อตามหาสถานที่ของบอสระดับ Silver โอ้ อุ้ยเจอแล้ว Oh my god กว่าจะเจอ ผมใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงในการตามหาที่นี่ครับ ที่นี่เป็นสถานที่ในความทรงจำของผมเลยครับ มันสวยงาม แต่ก็แอบมีความหลอนแปลกๆ ทำให้ตอนนั้นผมไม่เคยเอาชนะที่นี่ได้เลยครับ แต่ครั้งนี้ต่างออกไปครับ ผมมาที่นี่เพื่อชนะ Let's go ครับ มา มาเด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 โอ้โหโอ้โหมันตีไกลอย่างเงี้ยคือมันง่ายปะก็คือง่ายปะก็คือง่ายปะโอ้โห ทิ้งระยะห่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ดี หลบก่อน แล้วก็หันมาตี ผิดดาบ เยี่ยว เรียบร้อย อันนี้ง่าย วู้ ไปเปิดกุญแจของเรากันดีกว่า Lighting Sword What ทำอะไรได้ Wish Oh my Oh my god นี่มันของดีนี่หว่า ผมไม่รอช้าครับ รีบกลับไปหาดันเจี้ยนสุดท้ายต่อเลย เราต้องไปตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราจะต้องต่อบล็อกไป เราจะไปตรงนู้นยังไงนะ เฮ้ย ใส่ได้ด้วย มันขี่ได้ไหม <gasps> เฮ้ย มันขี่ได้ โอเค มา ผมพร้อมมากตอนนี้ เราต้องคุยกับมันก่อน มาดิ มาดิ เฮ้ย ทำไมตีไม่โดนอ่ะ ฮะ ทำไมตีไม่ได้อ่ะ นานี้ ฮะ ทำไมตีไม่ได้ โอ้โอ้ what เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้เชี่ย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  ลองดูอีกสักรอบดิ มา ทำอะไรกับมันได้บ้าง ตีได้ไหม ตีคืน ตีใส่อย่างเงี้ย ตีใส่ได้ไหม ตีใส่ เฮ้ย เลือดมันลด ตีมันให้ไปสวย สองครั้ง ตีสวย สวยมาก โอ๊ย เจ็บ ตีอีกรอบไม่โดน โอเค ตีให้ โอเค สวย สวยเลย โอเค โอเค ตั้งตัวได้ ยิงไม่โดน โอ้ shit มาหน่อย ไม่โดน ขอเล็งหน่อย ขอมุมดีๆ ขอมุมดีๆ สวย ขอเถอะลูกเนี้ย ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โห มันแม่นเกินไปแล้ว เอาละ ตรงนี้ต้องโดน โอเค เลิก โอ้แต่โดนมันตีแทน โอ้ย โอ้ยเจ็บ ตาย ตายปะเนี่ย ตายปะเนี่ย เอออย่ามา โอ้ยโอ้ยเชี่ยละ โอ้ my god โอ้ my god อาหารหมด โอ้ my god อันนี้ไม่ดีสุดๆเลย โอ้ my god เฮ้ยอะ ผมว่าผมต้องฟาร์มของเพิ่มว่ะ เราทำอะไรได้เยอะ เล็งยิงโอ้ยทำไมอะ โดน ไม่ให้คนตรงนี้ ไอ้ไม่โดนอีกแล้วแต่ต้องตีให้โดนด้วยเว้ยหลบอย่างเดียวไม่ได้ โอเค โอเคโอเค โอเค มา โอเคทีเดียวแค่ทีเดียวเท่านั้น แค่ทีเดียวเท่านั้น เฮ้ย Oh my god fuck oh shit oh my god โอ้ ในที่สุดโอ้เราได้อะไรมาซัน คืออันนี้คืออะไรอ่ะไว้ทำอะไรได้ ฮะ ฮะ โอ้ยปรับเวลาได้ โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนเราทำสำเร็จแล้วโอ้